มีไหม
เนี่ยมันหลวมเนี่ยนะ
เออ นี่เป็นการแก้ไข
มันแข็งอาจารย์
เอาเทปหมุนเข้าไป อันนี้ทำให้เอามานี่
ต้องเพ่นหมุนเข้าไปเลยเนี่ย สะดือได้แล้ว มันเปลี่ยนใหม่ไง
มียางมันแข็งหมดแล้ว
ใช่ มันหลวมพกเลย
แก้ง่ายๆครับนี่ครับ พันเทปเข้าไปครับ ให้มันกินเนื้อระหว่างขอบกับท่อนะครับ เพื่อมันจะเหลือเป็นโปรเกน นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ มันเป็นเป็นโปรแกรมในตัวนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป
อยากได้อยู่อาจารย์
ยังไม่พอครับต้องเสริม เสริมแบบนี้ พันเทปทับไปอีก นี่ครับเอายางดำไว้ข้างใน แล้วพับออกไป นี่ครับ ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยครับ
นานนี่ว่า
มา นี่เป็นการประกอบ อ่างน้ำอ่างล้างหน้าครับ
พีแท็บ พีแท็บ
อ๋อ วี แท็บ ครับ
พีแท็บอาจารย์
พี แท็บ ใช่ไหม
อืม พีแท็บหรือชาร์ปน้ำทิ้ง
พี แท็บ หรือว่าชาร์ปน้ำทิ้งนะครับ ลองดู
ขึ้นตรงไหนอาจารย์
ตัวนี้ ต้องขอตัวนี้มาล้างด้วยนะครับ โอ้โหแข็งไปเลย
ตัวนี้มันรูดแล้วนะอาจารย์ รูดแล้ว
ใส่โปรแกรมเข้าไปใหม่ครับขาวๆนะครับ พันเทปหน่อยนึงครับ นี่เป็นการซ่อมแซมนะครับไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนนะครับ เป็นการซ่อมครับเพื่อให้ได้ ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ เปิดน้ำดูครับ ตอนนี้เปิดน้ำแล้วนะครับ เราจะลองดูครับว่ามันจะรั่วไหม แก้ไขท่อชับรั่วซึม โดยที่ไม่เสียสักบาทเลยครับ ทำกันง่ายๆสไตล์ช่างเล็กนะครับ สามารถเข้ามาดูแล้วก็ทำสามารถทำตามได้เลยนะครับ โดยที่คุณไม่ได้เสียสักบาทเลย ถ้าจะเสียก็ซื้อแต่ เทปพันเกลียวหนึ่งม้วนครับม้วนนี้ประมาณสิบบาทครับ ไม่ถึงยี่สิบบาทครับม้วนนี้คุณก็สามารถแก้ไขอ่างล้างหน้ารั่วซึมหรือว่าตันได้แล้วครับ ลงมาแล้วครับ เปิดจุกข้างบนออกออกแล้วน้ำไหลลงมาตามท่อแล้ว ไหลลงมาแล้ว นี่ครับ นี่น้ำ ปล่อยลงมาแล้ว
โอเค
หยุดครับหยุดนิ่งครับ นี่เป็นการทำงานง่ายๆสไตล์ช่างเล็กครับ ไม่เสียสักบาทเลยครับ ถ้าพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดเข้ามาดูแล้วสามารถทำตามได้เลยครับโดยที่ไม่เสียตังค์สักบาทครับ แก้ไขง่ายๆครับ โอเคครับแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้า ก็ที่ท่านได้รับชมรับฟังไปนั้นก็เป็นการ เปลี่ยนสะดืออ่างล้างหน้านะครับ เป็นงานง่ายๆสไตล์ช่างเล็กครับพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสามารถดูแล้วก็ทำตามได้เลยครับ ไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทำ ทำโดยที่ท่านไม่ลงต้องลงทุนครับแต่ว่าอ่างล้างหน้าท่านยังใช้ได้ดีน้ำไหลคล่อง ไม่ตันครับไม่เอื่อยครับไหลเร็วไหลแรงครับ ก็เป็นการแก้ไขให้ท่านผู้ชมหรือท่านท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ รับรู้รับชมรับฟัง สำหรับท่านใดที่รู้แล้วก็เข้ามาดูเพิ่มเติมครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอพอกันแค่นี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ